สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตสกีนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA ล็อต ไอ ที นะคะ น้ำหนัก สามสิบ โล ราคา ห้าพัน บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ เจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะเจ็ดอุ๊ยโอ้โหมา
เอา เอาของเจ้าของแหม อ่ะลูกค้าจ๋าตัวแรกของหนูหยิบออกมาเป็นปูมาค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ของหนูออกแนวแบบ
อุ้ยสวยโค้ทผู้หญิงปะ
เขาเรียกอะไรนะ อ่ะคล้ายๆโค้ทตัวยาวแล้วมีเข็มขัดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นคล้ายๆบุนวมนะหนูว่านะคะลูกค้าจ๋า
คล้ายๆโค้ทค่ะ ค่ะ อ่ะฮะ เอาของพี่เป็นเนื้อผ้าร่ม
ขนเป็ดไหม
อ่า นี่เลยค่ะ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋าสินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าเปิดรีวิวครั้งแรกนะคะ
ขนเป็ด
เห็นของพร้อมกันเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะนะคะ ลูกค้าจ๋ามีไม่เยอะนะคะ ลูกค้าจ๋า
อันนี้เหมือนจะเป็นขนเป็ดนะคะลูกค้าจากข้างในเหมือนออกจะแนวเป็นเสื้อกันหนาวรวมเนาะอาจจะเป็นบุนวมด้วยเป็นขนเป็ดด้วยเป็นโค้ทด้วยนะคะลูกค้าจ๋าคะคะมานะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะสุดคุ้มค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้ยสวย ค่ะ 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 ค่ะ
ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋ากี่กิโลนะสามสิบกิโล
สามสิบโลจ้ะสามสิบโลราคาห้าพัน
คุ้มคุ้มสวยๆค่ะลูกค้าจ๋า
บาท ลูกค้าจ๋าสิไปเล่นเจ็ตสกีก็ได้ สิไปเล่นอันขึ้นภูทับเบิกก็ได้ ลูกค้าจ๋าไปอันอะไรนะ
อ่ะ
เชียงบอกเชียงใหม่ก็ได้ลูกค้าจ๋า
ใช่ อันนี้ออกแนวแบบไอ้นี่นะไม่หนาไปนะคะลูกค้าจ๋าไม่หนานะพี่นางถ้าเจสกีน่าจะเป็นหนากว่านี้นะคะอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเดินป่าเดินเขาขับร้
ยังไงคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ได
ถอากาศเย็นๆนะคะลูก้ค้าจ๋าแบบนี้ได้นะหรือว่าอากาศทั่วไปเอ่ออากาศเย็นๆหน่อยเนาะสักประมาณ
ได ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ องศาก็ใส่ได้แล้วนะคะลูกค้าจ๋าไม่หนาไปไม่บางไปนะคะ
อ่ะ ได้แล้วอุ้ยลูกค้าจ๋าไปค่ะ
อุ้ยก็สวยแฮะ
อุ้ยลูกค้าจ๋าไปอันเขาขอ
ไปไซบะนี่
อ่ะลูกค้าจ๋าเป็นสไตล์ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสวยอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเจ็ดสิบเอ็ดบาท
แชมเปี้ยนค่ะ
ไม่ถึงกับว่าเจตสกีเนาะไม่หนามาก
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนกันหนาวรวมนะหนูว่านะอันนี้เป็นแชมเปี้ยนนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้นทุนหนูว่าเกินประมาณเจ็ดสิบตัวนะหนูว่าน่าจะได้เกินมันกว่าเจ็ดสิบตัวนะคะลูกค้าจ๋า
เจ็ดสิบเอ็ดบาท ค่ะ อ่ะฮะ เราประมาณการ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวรีวิวเสร็จแล้ว เราแจ้งจำนวนชิ้นให้อีกที
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเห็นของพร้อมกันค่ะน้ำค่ะ
รีวิวครั้งแรกเลยเห็นของพร้อมกันครั้งแรก
ครั้งแรกเลย ใช่ค่ะ
อาเดอพี่นางกะ
อะไรนะคะ
อาเดอด้วย
โอ้เจ็บคอบอคะ
ออกพลังเสียงมาตั้งแต่นู้นเลยตะตุ่มขึ้นมา
แชมเปี้ยน
เหมือน
แชมเปี้ยนค่ะลูกค้าจ๋า
เหมือนเสียงเป็ดอะไรแถวนี้มันร้องแถวนี้นะ
แชมเปี้ยน โอ้ยเนาะอะลูกค้าจ๋า
อ่ะ สวยๆเอาแชมเปี้ยนเอาอันเดอร์เอาบะนี่
อุ๊ย เป็นผ้าร่มด้วย
เอาคือสวยเอาคืออยากลองแทบะนี่
เอาลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากลูกค้าจ๋าผ้าไม่หนานะ ลูกค้าจ๋าคือสามารถใส่คลุมแดดคลุมลมได้ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริง ๆต้นทุน
ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ด บาท ไม่หนานะคะ ลูกค้าจ๋าผ้าไม่หนานะ
มีเป็นผ้าล่มด้วยนะคะลูกค้าจ๋าพี่นางสวยไหมเหมือนเขาใส่ขับอันนี้เลยอะ
อุ้ยสวยค่ะสวยนะใส่ได้ ขับอะไรคะ
บิ๊กไบค์ที่มันเป็นผ้าแบบ
ค่ะ
คล้ายๆกับ
ยังไงคะ
คล้ายๆเขาเรียกผ้าอะไรนะ
ผ้าอะไรคะ
กำมะหยี่แบบบางๆไม่ใช่กำมะหยี่
ผ้าอะไรไม่รู้
เหมือนคล้ายๆหนังแต่ไม่ใช่หนัง
ค่ะ กันน้ำ
ใช่ใช่เหมือนเหมือนกันน้ำขอขอน้ำสักแก้วเลย
อาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋าอาดิดาสปาดน้ำตัวนี้
อ๋ออาดิดาส
ยังไงคะ
เหมือนไม่มีใครสนใจใครเลยอาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋าพี่นางอะไรนะคะ
ว้า ว ยังไงคะอาดิดาสลูกค้าจ๋า
อาดิดาส หนูก็อาดิดาสเอาสวยเด้ออันนี้เป็นแนวแจ็คเก็ตผ้าล่มนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นผ้าล่มนะ
อาดิดา ส เอา ค่ะ ของพี่ก็เป็นสไตล์จะเป็นแบบขนเป็ดก็ไม่ขนผ้าร่มก็ไม่ผ้านะคะลูกค้าจ๋าเขาเอิญอีกอย่างเนาะหือบัตรที่นี่
อ่ะ จากแล้วบัดนี้ลูกครึ่งลูกครึ่งอะลูกครึ่งเอาแบรนด์คุ้มมากลูกค้าจ๋าป้าดแบรนด์ไหมอาดิดาสจ้ะลูกค้าจ๋าตัวที่หนูใส่อยู่นี่ก็ Under นะ
ลูกครึ่งอ่ะ อุ๊ยแบรนด์ยี่ห้อ ค่ะ
Under Armour นะคะลูกค้าจ๋าอาดิดาสค่ะอุ้ย
Under อะไรนะคะ
เปลี่ยนตัวก่อนหลายใจนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตเปลี่ยนตัว
โอ้ยอันพี่น้องข่อยติดซิบบ่ได้มันบ่ได้เป็นปัญหาไม่ได้เสียค่ะเป็นที่คนค่ะ
ไม่ได้เสียที่ซิปนะเป็นที่คน
ลูกค้าจ๋าขอ
อ่ะสวยนะลูกค้าจ๋าสวยนะเรียกว่าเหมือนคะมาเลยนะคะ
อุ้ยลูกค้าจ๋า อาดิดาสตัวนี้แหม สวยอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน เจ็ดสิบเอ็ด บาท ลูกค้าจ๋าเจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อตัว ได้อาดิดาสตัวยาวแบบนี้ เนื้อผ้าไม่หนาด้วย จะเป็นผ้าร่มล้วนก็ไม่ใช่ จะเป็นขนเป็ดก็ไม่ใช่ มันก้ำกึ่งค่ะลูกค้าจ๋า
นี่เป็นบุข้างในนะคะลูกค้าจ๋าเป็นบุข้างในนะคะตัวนี้วิสวยเด้อ
ค่ะ สวยอ่ะ
ไม่หนาเด้อลูกค้าจ๋าไม่หนานะคะเหมาะกับบ้านเรานะอากาศบ้านเรากำลังดีนะคะลูกค้าจ๋าไม่หนาไปไม่บางไปแต่อบอุ่นนะคะลูกค้าจ๋าเอาเหมือนตัวนี้จะใหญ่กว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
Under แต่เล็กกว่า
เอา โอ้
อ่ะข้างหลังเป็นอาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋าโอ้ยอย่าถ่ายกลใครเด้ออ่ะอาดิดาสนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยอันนี้อาดิดาสอีกหรือเปล่า
ค่ะ อุ้ยสวยลูกค้าจ๋าสวยมาก
อีกหรือเปล่าลุ้น อ๋อไม่ใช่นะคะลูกค้าจ๋าแต่สวยอะลูกค้าจ๋า
ค่ะ สีแดง สีแดงอะไรอะ
สวยเลย
ไม่รู้อะไรอ่านไหมอ๋อลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าชื่อสินค้าของเขาเป็นแจ็คเก็ตสกีลูกค้าจ๋าแต่ว่าเราเห็นของพร้อมกันเลยลูกค้าจ๋าเห็นของไปพร้อมๆกันนะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นเราก็ประมาณการให้นะคะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตัว เอพี่ว่าได้มากกว่าหรือเปล่านะ
น่าจะได้ได้มากกว่านะคะพี่นางค่ะแต่ว่าตัวนี้อ่ะออกจะไม่ใช่แนวเจ็ตสกีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะแนวเป็นกันหนาวนะคะลูกค้าจ๋าทั้งแบบทั้งหนาทั้งบางค่ะนะคะลูกค้าจ๋าเป็นบุนวมเป็นขนเป็ดเป็นแจ็คเก็ตผ้าล่มนะคะลูกค้าจ๋า
กันหนาว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้เป็นแจ็คเก็ตหนา
คละคละมาเลย อ่าเป็นหนังอันนี้เป็นหนังปะโอ้ไม่ใช่หนัง
ตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตหนา ไม่ใช่หนัง เป็นเหมือนผ้ากระสอบอะค่ะ กระสอบป่าน
โอ้ยพูดจะเสียหายเลย
ค่ะ เปิดอย่างกระสอบป่านไหมอะลูกค้าจ๋าเป็นแบบ
เอานี่คอเขาอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่โอ้ยนี่เป็นเหมือนอะไรนะ
เหมือนอะไรคะ
เขามีสองตัวข้างในเหมือนแจ็คเก็ตฟิวลูกค้าจ๋า
สามารถถอดได้
เหมือนอะไรนะปากปากปากก้าอ่าเหมือนปากก้าโอ้แจ็คเก็ต
ปากก้า
อดได้นะคะ ลูกค้าจ๋า
น้ำค่ะ
ใส่บางๆข้างนอกก็ได้ เอาสีชมพู
น้ำลูกค้าจ๋าเจ็ดสิบเอ็ดบาท ลูกค้าจ๋าป้ายห้อยต่องแต่งมาเลยลูกค้าจ๋าเจ็ดสิบเอ็ดบาทป้ายห้อยต่องแต่งป๊าดอะไรทองด้วย
พี่นะ หนูไปหามา หนูไปหา
อยากเล่นน้ำเขา
เอาสีเจ็บๆเหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊าดลูกค้าจ๋า
ป๊าด
อุ้ยสวยอ่ะ
สีชมพู สวยเลย
ใส่ได้ไหมคะ
อ่ะอันนี้ป้ายข้างในค่ะลูกค้าจ๋า
สวยอ่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋าราคา ห้าพัน บาทนะคะน้ำหนัก สามสิบ โลต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ เจ็ดสิบเอ็ด บาทลูกค้าจ๋าสวยมากอันนี้เป็นจำด้วยนะคะสามารถแบบจำเอวได้นะคะ
นี่นี่อันนี้น่าจะเป็นเจ็ตสกีค่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ
อันนี้เนาะน่าจะเป็นเจ็ตสกีนะคะลูกค้าจ๋าน่าจะของแท้ค่ะลูกค้าจ๋าของแท้นะคะ
ของแท้บอก โอ้น่าจะเจ็ตสกีแท้นะ
อ่ะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าแบบนี้รู้ไหมใส่ไปไหนบ้านเราดรีมเวิลด์ค่ะพี่นางค่ะที่เดียวเลยดรีมเวิลด์สวนสยามค่ะลูกค้าจ๋าบ้านเราค่ะลูกค้าจ๋าอาดิดาสค่ะ
ค่ะ ไปไหนคะบ้านเรา โอ้ใช่ใช่ใช่ ดีเวอร์ค่ะ อ่าลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
สวยอ่ะ สวยเลย
แบรนด์ยี่ห้อมีคละมาที่เจอไปว่าจะเป็น Adidas Puma Champion
ใช่ค่ะ อาเดอ
อะไรอีกคะ
อาเดอ
แล้วก็แบรนด์ที่อ่านไม่ออก
โอ้ยโคลัมเบียค่ะลูกค้าจ๋าโคลัมเบียเราก็มาค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตผ้าล่มเด้อไม่หนาค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยอ่ะป้า
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยแก๊บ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 
ต้นทุนอุ้ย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 
ยังไงคะ
ป้ายห้อย
ป้ายห้อย
ป้ายห้อยมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของโคลัมเบียนะคะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยติดมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าเอาคือสวยเด้อ
อุ๊ย ค่ะ ป๊า
สวยเด้อลูกค้าจ๋า
ดลูกค้าจ๋า อ่ะเน้นย้ำกันอีกรอบลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากนะคะลูกค้าจ๋าราคา ห้าพัน บาทนะคะต้นทุน เจ็ดสิบเอ็ด บาทลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด เอ ของบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะกระดุมแตกซิปแตกอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแนะนำนะลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขายตามสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ได้เลย ค่ะ
ไม่ต้องขึ้นไปขายถึงเหนือเชียงรายเชียงใหม่นะคะลูกค้าจ๋าทุกวันนี้นะแค่ออกพ้นเราไปเนี่ยพ้นกรุงเทพ
ก็ได้ ค่ะ ค่ะ
หนาวแล้วค่ะลูกค้าจ๋าเริ่มไปอยุธยาสุโขทัยนี่ก็หนาวแล้วนะคะบางพื้นที่นะคะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าดูอุ้ยอันนี้เป็น
หนาวแล้ว ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
บูนวม
เอ
บูนวมสวย
อันนี้แฝดหรือเปล่านะ
อะไรคะ
สีอันที่พี่ไปเมื่อกี้อะ
อุ้ย เอานี้ดีกว่าเราคู่กันพี่นาง
อุ๊ยลูกค้าจ๋าใกล้เคียงกับ
พี่นางเราใส่คู่กัน
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
น้ำมาใส่ได้ <laughs> ลูกค้าจ๋าสีอันนี้มันเหมือนกับเหมือนกับที่หนูเอาไปแล้วตัวหนึ่งแต่ว่ามันมันคนละคนละแฟชั่นกันแต่สีเดียวกันเลย
ได้
<laughs> จักสิวะ
มันเหมือนกันตรงไหนบัดนี้
คือแบบมันจ้ำเหมือนกันอ่ะนะมันทรงเหมือนกัน
พี่นางต้องเอาตัวนี้ไปใส่เอาตัวนั้นมาให้หนูใส่
เนี่ย
ใส่ได้ใช่ไหม
ได้ใช่ไหม
ได้ใช่ไหมคะลูกค้าจ๋า
อุ้ยสวยลูกค้าจ๋าอันนี้เด้ออันนี้ใส่ไปเที่ยวเขาคอได้
ได้
ใส่ไปเที่ยวแบบว่าต่างจังหวัดบ้านเฮาก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะพี่นางถ้าเราสองคนใส่คู่กันแล้วไปเดินเขาค้อนี่ยืนหนึ่งเลยนะ
ค่ะ ยืนหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่มีใครยืนด้วยนะ
ยืนสองยืนสอง
ยืนสองเลยเอา
ยืนสองนะคะ
คือสวยแท้วันนี้
อุ๊ยเสื้อสวยอ่ะ
คือสวยแท้ลูกค้าจ๋าอ๋อสีชมพูไหม
เอา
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 สีชมพูสีเขียวไหม
เอาเดี๋ยวเด้อติดซิปก่อน ใจร่มๆนะคะ หนูมีปัญหากับซิปมากเลย คือซิปไม่ได้เป็นไรนะ
พี่นางหนูสวยไหมคะนี้
อุ๊ยสวยมากเลย
สวยเลย พอปิดหน้าแล้วสวยเลยนะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
อ่ะ
กระสอบนี้ราคา ห้าพัน บาท ลูกค้าจ๋าแป๊บหนึ่งเด้อหนูชอบมีปัญหากับซิปอ่ะ คือซิปเขาไม่ได้เป็นอะไรนะ แต่เราอ่ะติดไม่เป็น
ใช่ค่ะอ่าแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกั๊กแบบนี้อุ้ยพูม่าเด้อเห็นกั๊กแบบนี้พูม่านะคะลูกค้าจ๋าพูม่านะคะ
น้ำ น้ำคะ
เอาคือเท่แท้
น้ำ
คืออุ้ยทำไมของตัวเองมีที่รูดด้วย
เอา
ของเขาก็มีแต่เขารูดไม่ได้
โอ้ย
เขาก็มีเขารูดไม่ได้
โอ้ยเนาะอุ้ยลูกค้าจ๋า สีเขียว
เอา
สีเขียว ลูกค้าจ๋า
สวย
สวยมาก เจ็ดสิบเอ็ด บาท อ่ะ ซี เอฟ ให้เร็ว ซี เอฟ ไม่ไว ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ราคา ห้าพัน บาท สวยอ่ะไม่อยากแบบว่าถอดเลย ใส่แล้วใส่เลยได้ไหม
แนะนำ แนะนำแล้วก็ติดกระดุมซะเยอะเลยนะคะจ๊ะอ่ะ
อุ๊ย
สวยๆค่ะลูกค้าจ๋าสีสันมีมาคะนะ
ค่ะ ค่ะ
คุยชอบจังเลยอ่ะคือมันเขาปนทั้งแบบแบบบางก็มีแบบหนาก็มีค่ะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าล่มก็มาเป็นบุนวมก็มีเป็นขนเป็ดก็มีเป็นทรงโค้ทก็มาลูกค้าจ๋าแนะนำอุ้ยอันนี้นี่
ชอบ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
bomber
อุ๊ย บอมเบอร์ก็มา
เป็นเป็นแจ็คเก็ต bomber นะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
คือค่ามาหลากหลายแท้ลูกค้าจ๋าคุ้มมากนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มมาก
อ่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะ ให้ลูกค้าคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือให้ลูกค้าไปลุ้นต่อนะคะ ลูกค้าจ๋า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในสินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นอ่าแจ็คเก็ตสกีนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่มันก็ไม่เชิงว่าสกีล้วนนะคะ ส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นอ่าเป็นแจ็คเก็ตทั่วไปนะคะ
เหมือนรวมๆเนาะ
ลูกค้าจ๋าเป็นรวมนะคะ เหมือนรวมกันหนาวนะคะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สามสิบ โล ราคา ห้าพัน บาทนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ นะคะจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ